สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
กินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวอีกแล้วไปไสมาไสบ่ได้ก็ต้องกินข้าวอีกแหละ
ครับ <laughs> ผมก็โอ้ยไป
เทิงกินข้าวเทิงผัดไทยเทิงตำบักหุ่งนั่นแหละ
ครับ
กินซุแนว
ไปไสมาไสบ่ได้คือกันล่ะ
แม่น
บ่ได้มาหาคุณแม่หลายมื้อ
แม่นค่ะ
<laughs>
คิดฮอดคือกันเด้อพี่น้อง
ครับ
คิดฮอด <laughs>
ก็ ญ้อนตัวเดียวล่ะโควิดเนาะครับเนาะ
จ้ะโควิด ไปไสมาไสบ่ได้อยู่แต่บ้านนี่ล่ะค่ะ
ครับ
กินอยู่บ้านอยู่บ้าน
กินข้าว ครับ
ว่าสิไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่ข้างนอกก็ไปบ่ได้อีก ไปไกลบ่ได้อยู่แต่แถวนี้ล่ะ
<laughs> ไปไกลบ่ได้ <laughs>
กับข้าวกับน้ำ
ย้านเนาะครับเนาะ
แม่น
ไปหาเพิ่นก็ย้านเพิ่นย้านโต
ย้านเพิ่นย้านโต
<laughs> โตก็ย้านเพิ่น
โตก็ย้านเพิ่น <laughs> ต่างคนต่างย้านกันเนาะค่ะ
<laughs> ครับ ครับมีหยังกินแหน่ล่ะคุณแม่
อันอีแม่มื้อนี้กินผัดไทยเด้อค่ะ
ผมกินผัดไทย
ผัดไทย
โอ้กับข้าวเยอะแยะ
นี่จ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพร้อม
ข้าวเหนียวพร้อม
กินกับผัดไทยบ่
จัก บ่ค่ะข้าวเหนียวบ่กินกับผัดไทยข้าวเหนียวกินกับหมู
<laughs>
ทอด
หมูทอดหมูแดดเดียว
จ้าแดดเดียว
ครับ
นี่กับปลา
ปลาทอด
ปลาทอด
ครับ
ปลาทู
ปลาทูโอ้มีอาหารทะเลพร้อม
นี่ผักรวมหลายแนว
<laughs> โอ้ผักรวมโอ้หลายอย่างเนาะครับเนาะผักสดนะครับ
กินกับส้มตำ แม่นค่ะ
มี
มีส้มตำมีผักสดมีสารพัดทุกแนวของมักของเรานั่นล่ะกินเข้าไปพี่น้องเอ้ย
ส้มตำ <laughs> ของมัก ครับ <laughs> ครับครับ
เฮ็ดจั่งใดเป็นน่ะย้านโควิดไปไสก็บ่ได้ย้านพี่น้องเพิ่นย้านนำนั่นล่ะ
ครับเพิ่มแซ่บคุณแม่
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินผัดไทยนำกันผัดไทยแม่ก็เฮ็ดกินเองล่ะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้จนแช่จนแข็งอะนะ
<laughs> ครับ อ๋อครับ
แล้วแม่ออกมาผัดนี่
อา
บ่แม่นว่า
อาทิตย์หนึ่งไปหนหนึ่งบ่ตลาด
แม่นค่ะไปดู๋ๆบ่ได้เด้
<laughs> ไปพูด
<laughs> ไปดู๋บ่ได้ย้านคือกันนั่นล่ะอีแม่ก็ย้านคือกันนั่นล่ะค่ะ
<laughs> ไปก็ต้อง ครับ ต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะ
ค่ะไปไสมาไสก็ย้านเหมือนกันนั่นล่ะค่ะ
ยากยาก
ยากยาก
ครับ
ไปก็ยากอยากไปหาอีพ่อใหญ่ก็ไปบ่ได้อยู่นี่
ครับ
ร้อยเอ็ดพู้น อยากไปอยากไปคิดฮอดคิดฮอดแม่นค่ะบ้านอยู่ร้อยเอ็ด
<laughs> โอ้ บ้านอยู่ร้อยเอ็ด โอ้แต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่อุบล
อยู่อุบล
ครับ
เพิ่นบ่ให้ไป คิดฮอดเพิ่นน้อยเนาะ คิดฮอดคิดฮอดเลา
<laughs> ครับ
จั่งใดก็
<laughs>
เราก็ยืนนี่อยู่นี่เราก็เนาะ หลายเดือนแล้วเด้บ่ได้ไปหาเลา
เออ
ไปเลาจมหาพ่อแฮงนั่นล่ะ
<laughs>
ลูกสาวก็คิดฮอดเหมือนล่ะ
ครับครับ
ไปก็คิดฮอด
ธรรมดาล่ะ
เว้าแล้วก็อยากไห้เขา อยากไปหาเลาหลาย
<laughs>
เราบอกผู้เดียวเนาะอยากไปผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะอยากไปหาพ่อหาแม่แต่ว่าไปบ่ได้ติล่ะยากนำโควิดตัวนี้ล่ะไป
ครับ คิดฮอด FC คิดฮอดเพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้ นี่มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังดอก
นั่นสาระสาระกินอย่างเดียว
<laughs> มาเบิ่งคุณแม่กินข้าว
อันบ่มา
<laughs> พอได้
เป็นนักร้องบ่ได้เป็น
เออ
ไปถ่ายหนังหมู่เด้กรุงเทพก็บ่ได้ไปเด้กรุงเทพ
พอได้ ครับพอได้ไปทักทายกับ FC เพิ่นเนาะครับเนาะ
มา คันจะทางกรุงเทพก็ไปบ่ได้
ครับหา FC เพิ่นคิดฮอดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
คือเฮาคิดฮอด FC นั่นล่ะ
แม่น ต่างคนต่างคิดฮอดกันน่ะ
<laughs> ครับ
เบิ่งกันแหน่
<laughs> สาเหตุเดียว
เบิ่งกันแหน่
เออ
เบิ่งกันแหน่เด้อติดตามแหน่เด้อ
สาเหตุเดียวที่มันห่างเหินกันก็เพราะนี่ล่ะโควิดตัวเดียว
อืม แม่น
ยามใดมันสิ
มันสิไปก็บ่รู้
หายไปจากโลกนี้ก็บ่ฮู้เนาะ
โอ๊ยไปอยู่โดนบัดก็ได้
<laughs> เฮาก็ ระวังตัว
ยังว่า
ระวังเนื้อระวังตัวไว้เนาะ
อยู่โดนกะด้อกะเดื้อยามใดมันสิไปบ่ล่ะลูกหาไปบาด
2 ปีแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
สิว่าจั่งใด
อืม
เฮ็ดจั่งใดได้เฮาก็ระวังเนื้อระวังตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ให้โควิดมันหายไปจากโลกก่อน อย่าหายช้าหลายแล้ว
2 ปีแล้วเด้อ
เอออย่าหายช้าแล้ว
อืม
เฮาสิหายไปจากโลกก่อน <laughs>
เราก็อายุหลายแล้วก็
เออ
หลายเฒ่าหลายเฒ่าเนาะ
ครับคุณแม่ครับ
แม่มันหลายกัน คิดฮอดคือกันเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
ครับ
พี่น้อง
ครับ
คิดฮอดทุกคนนั่นล่ะ
อา
กินข้าวกับแม่ค่ะ
ครับ ครับบ่
แซ่บๆๆ
เว้าหลายยายห่างเนาะ
แม่นค่ะ
เอาส่ำนี้ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
พอได้มาทักทายกับ FC
ๆแม่นค่ะ
เพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะครับเนาะ
สิลงไปถ่ายเขาก็ท้วงไปบ่ได้เด้อ
ครับ
มันข้ามจังหวัด
แค่นี้แหละเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ลาเลยเนาะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ